สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เอฟ ซี เพื่อนๆสมาชิกทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ ติดตามรับฟังเป็นประจำ กดติดตามแล้วนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ กดรูปกระดิ่งเอาไว้แล้วนะครับ สำหรับท่านที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ อันนี้ยิ่งต้องขอบคุณเลยครับ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามรับฟังรายการเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับ ก็จะได้บุญได้กุศลด้วยกัน แล้วก็ยิ่งกดแชร์ไปก็ได้บุญกุศลด้วยกัน เยอะแยะนะครับ การให้ ทำเป็นทานเนี่ยถือว่าเป็นทานที่เลิศทีเดียวในพระพุทธศาสนานะครับ ข่าวเรื่อง พระพุทธเจ้า ข่าวเรื่องพระธรรม ข่าวเรื่องพระสงฆ์ เรื่องพระอริยสงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นข่าวอันประเสริฐนะครับ วันนี้ เรายังมาต่อเรื่องของ มารนะครับ แต่คราวนี้เป็นเรื่องของลูกสาวพญามาร นะฮะ เรียกว่า มารตัวพ่อเนี่ยเข้ามารังควานพระพุทธเจ้าอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ส่วนลูกสาวเนี่ยนะครับ ก็ได้เข้ามาช่วยพ่อในคราวที่พระพุทธองค์เนี่ย ได้ตรัสรู้ใหม่ๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเล่าค่อนข้าง หยิบยกเอาพอ ละเอียดพอสมควรนะครับ ละเอียดกว่าตอนที่เล่าในช่วงตรัสรู้นะครับ แต่ว่าก็ลองติดตามดูนะครับ เพราะว่าถึงแม้จะละเอียดก็เป็นแค่เรื่องเดียวนะครับ เรื่องเดียวนั้นจะเป็นเรื่องอะไร ก็โปรดติดตาม ซึ่งตอนนี้ให้ชื่อว่าผจญ ลูกสาวพญามาร เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของความเศร้าโศกนะครับ ซึ่งมีเล่าอยู่ใน มาละ ทิตุสูตร ที่ห้านะครับ ซึ่งก็ต่อจากสูตรเรื่องมาร ที่เราเล่ามานะครับ เรื่องนี้มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ ใต้ต้นไม้อัชปาลนิโครธ หรือต้นไทรนะครับธิดามารสามนาง ซึ่งมีชื่อว่านางตัณหา นางราคา นางอรดี เข้าไปเฝ้าพระยามารแล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระบิดา พระองค์เศร้าพระทัยด้วยเหตุใด พระองค์ทรงเศร้าถึงบุรุษคนใดหรือ พวกหม่อมฉันจะนำบุรุษคนนั้นมาด้วยบ่วงราคะเหมือนกับบุคคลนำช้างป่ามาฉะนั้น พวกหม่อมฉันจะผูกบุรุษนั้น แล้วก็นำมาถวายพระองค์ บุรุษคนนั้นจะอยู่ในอำนาจของพระองค์ตลอดไป นี่เป็นลูกสาวทั้งสามนะครับ เข้ามากราบ แล้วก็บอกพ่อซึ่งเป็นพญามารว่า ตามที่ เห็นพ่อเนี่ยเกิดมีความเศร้าโศกนะครับซึ่งความเศร้าโศกนั้นก็แน่นอนครับ เกิดจากที่พญามาร เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นได้หลุดจากการควบคุมของตนเองไปแล้ว ก็จึงเศร้าโศกนะครับ เมื่อเห็นลูกสาวมาขันอาสา ก็ เริ่มมีความหวังหรือจุดประกายความหวังของพญามารอีกครั้งหนึ่ง นะ โดยคิดว่ารอดูซิว่าลูกสาวเราเนี่ยซึ่งสวยที่สุดในจักรวาล จะสามารถ ผูก มหาบุรุษอย่างพระพุทธเจ้าได้หรือไม่ เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วก็ตอบไปว่า
บุรุษนั้นน่ะ เป็นพระอรหันต์เป็นผู้ไปดีในโลก ใครๆก็นำมาด้วยราคะไม่ได้ เขาเป็นผู้ล่วงที่ตั้งแห่งมารเสียแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงเศร้าโศกมาก
ลำดับนั้นธิดามารทั้งสาม ก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลว่า ข้าแต่สมณะ พวกหม่อมฉันขอบำเรอพระบาทของท่าน ก็คือหลังจากที่ทราบต้นสายปลายเหตุของพญามารแล้วนะครับ ธิดามารทั้งสามก็มีจิตคิดจะช่วยพ่อของตน เพื่อที่จะไปดึงพระพุทธเจ้ากลับมาให้อยู่ใต้อำนาจของพญามาร ก็เลย ตรงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะฮะช่วงนี้ตามเรื่องราวก็จะเป็นอภินิหารนิดหน่อยนะครับเพราะว่าสามารถพวกนี้ถึงแม้จะเป็นมารแต่ก็เป็นมารที่มีฤทธิ์มีเดชนะครับสามารถแวบมาวาบไปได้นะครับ พอไปถึงก็กราบทูลพระพุทธเจ้าโดยแสดง ตนเองทั้งสามคนซึ่งเป็นธิดามารนะฮะก็จะทำรูปร่างให้สวยได้ขนาดไหนก็ก็สามารถที่จะทำได้ นะทำให้คนเนี่ย หนุ่มๆหรือว่าแก่ๆนะครับถ้าเห็น แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะน้ำหูน้ำตาไหลได้นะครับเพราะว่านาง ดูฟังชื่อก็รู้ครับมีนางตัณหาเนี่ยนะนางราคาราคาก็คือราคะนั่นแหละนะครับแต่ว่าพอเป็นชื่อของผู้หญิงก็จะเป็นราคาฮะ แล้วก็นางอรดีก็คือผู้ที่สร้างความกำหนัดปลุกความกำหนัดสร้างความยินดีได้นะทั้งสามคนนี้เรียกว่าคุณสมบัติเนี่ยนะครับมีพลังเหนือกว่าโดไม่รู้ล้มมากนะครับ พระพุทธเจ้า ได้ยินดังนั้นว่ามีสาวสวยสามนางเนี่ยก็มากราบทูลเนี่ย พระพุทธองค์ก็ ตอนนั้นเนี่ยตรัสรู้ใหม่ๆนะครับก็ ไม่ได้ สนใจนะครับเพราะเหตุที่มีพระทัยน้อมไปในการสิ้นอุปธิเสียแล้วก็คือว่าสวยแค่ไหนก็ไม่สนใจนะครับเรียกว่า เฉยอยู่นะครับเมื่อพระพุทธเจ้า ได้ยินสาวสวยเสียงเสนาะเพราะโสดนี่นะครับ มากราบทูลว่าจะขอบำเรอกามจะขอทำทุกอย่างเพื่อพระองค์นะครับ แต่พระองค์ไม่ได้ให้ความสนใจ ก็ต้องดูครับว่าธิดามารทั้งสาม สุดสวยทั้งสามนี้จะทำอย่างไรต่อไป ธิดามารทั้งสาม เมื่อเห็นพระพุทธองค์เนี่ยไม่เกิดความใส่ใจ ก็จึงถอยออกไปแล้วคิด กันว่า บุรุษทั้งหลาย ย่อมมีความประสงค์สูงสูงต่ำต่ำไม่เหมือนกัน พวกเราจะจำแลงให้เป็นเหมือนกุมารีคนละ หนึ่งร้อยหนึ่งองค์ ครั้นคิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จำแลงเป็นกุมารีมีบริวารคนละหนึ่งร้อยไปเฝ้า แล้วก็กราบทูลว่า ข้าแต่สมณะ พวกหม่อมฉันทั้งหมดนี้ขอบำเรอท่านให้มีความสุขสมอารมณ์หมาย พระพุทธเจ้า ก็ไม่ทรงใส่พระทัย ทรงเมินเสีย เหมือนกับคราวก่อน นี่เป็นความพยายามของธิดามารทั้งสามนะครับ ตนเองมาในคราบสาวสวยสามคนเนี่ยพระพุทธองค์ก็ไม่สนใจ ต่อไปก็พากันคิดกันปรึกษากันว่า บรรดาคนทั่วไปเนี่ย บางคนก็อาจจะชอบสาวใหญ่บางคนก็อาจจะชอบ สาวรุ่นรุ่นบางคนก็อาจจะชอบเด็กเขาเรียกว่าพวกโคแก่กินหญ้าอ่อนอะไรปรึกษากันอะไรทำนองนี้นะครับเสร็จแล้วก็เลยทำตัวเป็นสาวรุ่นแล้วก็คราวนี้มาถึงสามร้อยสามคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็เนรมิตบริวารของตนเองอีกร้อยคนนะครับ สามร้อยสามคนนี่ก็ถือว่าโอ้โหหยาดเยิ้มนะฮะเป็นสาวรุ่นรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าพระพุทธองค์ก็ยังทรงนิ่งอยู่เหมือนเดิมไม่ได้สนใจนะครับ ลำดับนั้นธิดามารทั้งสามจึงพากันถอยออกไปใหม่ แล้วก็ไปสุมหัวกันคิดว่า บุรุษทั้งหลายเนี่ยย่อมมีความประสงค์ต่างกัน พวกเราจะจำแลงตัวให้เป็นเหมือนหญิงที่ยังไม่มีบุตรคนละหนึ่งร้อยหนึ่งคน ครั้นคิดกันแล้วก็จำแลงตัวให้เป็นเหมือนหญิงที่ยังไม่เคยมีบุตรคนละหนึ่งร้อยหนึ่งคน เข้าไปเฝ้ากราบทูลเหมือนอย่างที่เคยทำมาแล้วสองครั้ง การที่ เนรมิตตัวเอง เป็นหญิงที่ว่ายังไม่เคยมีบุตรเนี่ยก็หมายถึงหญิงพรหมจรรย์นะฮะ พวกนี้ก็คิดสารพัดฮะ ก็คิดว่า บุรุษทั้งหลายเนี่ยทั้งหนุ่มทั้งแก่ทั้งเด็กเนี่ยส่วนมากก็จะชอบหญิงมีพรหมจรรย์ก็เคยไม่ผ่านการมีบุตรอะไรมาเพราะฉะนั้นก็ต้องลองทำแบบนี้ดูนะครับพอเนรมิตดังนั้นแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่แล้วก็กราบทูลว่าจะ บำเรอนะครับบำเรอกามให้กับพระพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ยเหมือนเดิมก็เรียกว่ายอมมอบกายถวายชีวิตถวายร่างกายให้นะครับ พระพุทธองค์ก็เหมือนเดิมครับก็คือยังไม่มองอยู่ดีนะครับ เมื่อเห็นพระพุทธองค์ทรงเฉยอยู่อีก ก็พันพากันจำแรงตัวเป็นเหมือนหญิงที่คลอดบุตรแล้วเพียงคราวเดียว และเพียงสองคราวเพียงเป็นหญิงกลางคนตลอดจนถึงเป็นหญิงแก่เข้าไปเฝ้ากราบทูลอย่างนั้นอีก เมื่อเห็นพระพุทธองค์ก็ทรงเพิกเฉยอีกทุกครั้ง จึงพากันถอยออกไป แล้วยกเอาคำของบิดาขึ้นมาพูด ครั้นแล้วนางตัณหาก็เข้าไปทูลว่า ท่านเศร้าโศกหรือซบเซาอยู่ในป่า ท่านแพ้การพนันหรือ หรือว่าต้องการสิ่งใด หรือว่าท่านได้ทำความผิดสิ่งใดไว้ในบ้าน จึงมานั่งซบเซาอยู่ในป่าเช่นนี้ เหตุไรท่านจึงไม่ให้ผู้อื่นเป็นพยาน ไม่มีใครเป็นพยานของท่านหรือ คราวนี้ พระพุทธองค์ไม่นิ่งครับ เมื่อได้ยินนางทั้งสามซึ่งเป็นลูกสาวของพญามาร ซึ่งจริงๆแล้วพระพุทธองค์ก็รู้มาตั้งนานแล้วเนี่ยนะครับ ด้วยพยานของพระองค์เนี่ย กล่าวมาดังนั้น พระองค์ก็ตอบว่า
เราได้ถึงประโยชน์แล้ว ได้ความสงบใจแล้ว เราชนะความรักความยินดี อันมีเสนาก็คือพวกกิเลส เรารู้จักความสุขแล้ว เราจึงนั่งเพ่งอยู่ผู้เดียว เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ให้ใครมาเป็นพยานของเรา พยานของเราจึงไม่ต้องมี
ลำดับนั้นเนี่ย ลูกสาวพญามารอีกคนหนึ่ง ก็คือคนสุดท้องเนี่ย นางอรดี จึงเข้าไปทูลว่า ภิกษุในโลกนี้มากด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างไร จึงข้ามห่วงน้ำทั้งห้าได้ แล้วข้ามห่วงน้ำที่หก ผู้มากไปด้วยความเพ่งอย่างใด กามสัญญาจึงเหินห่างไป จึงไม่รบกวนภิกษุนั้น นี่เป็นคำถามนะครับ พระพุทธองค์ก็ตอบว่า
ภิกษุผู้มีกายสงบแล้ว ผู้มีจิตหลุดพ้นดีแล้ว ผู้ไม่ตกแต่งอะไร ผู้มีสติผู้ไม่มีความอาลัย รู้จักธรรมแล้วเพ่งด้วยฌานที่สี่ อันไม่มีวิตก แล้วย่อมไม่กำเริบ ไม่ระลึกในทางราคะ ไม่ติดอยู่ในโอคะ ภิกษุผู้มากด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ จึงข้ามห่วงน้ำทั้งห้าได้ แล้วข้ามห่วงน้ำที่หกไป ผู้มากไปด้วยความเพ่งอย่างนี้แหละ กามสัญญาจึงห่างไกล ไม่สามารถที่จะมารบกวนได้
สิ้นเสียงของพระพุทธเจ้านะครับ พญามารหรือว่าธิดาของพญามาร อีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนรองนะครับนางราคาก็เข้าไปกราบทูลว่า ผู้เป็นเจ้าหมู่ เจ้าคณะได้ตัดตัณหาแน่แล้วผู้มีศรัทธาเป็นอันมากก็จะตัดตัณหาได้เช่นเดียวกัน ท่านผู้เป็นศาสดาผู้ไม่มีความอาลัยนี้ตัดตัณหาได้แล้วจักนำหมู่ชนเป็นอันมากข้ามฝั่งมัจจุราชไปได้ เมื่อนางราคาพูดดังนี้พระพุทธองค์ก็ตอบว่า
ผู้กล้าใหญ่ทั้งหลาย ผู้เป็นพระตถาคตย่อมนำไปด้วยพระสัทธรรม เมื่อนำไปด้วยธรรมอย่างนั้นความริษยาอันใดเล่าจะมีแก่ผู้รู้ทั้งหลาย
ลำดับนั้นธิดามารทั้งสามคือนางตัณหานางราคานางอรดีก็พากันไปเฝ้าพญามารผู้ลามกต่ำช้าซึ่งคอยรังควานพระพุทธเจ้าอยู่ตลอด แต่พอมารผู้ลามกได้เห็นธิดาทั้งสามมาแต่ไกลก็กล่าวขึ้นว่า
ความโง่เขลาทั้งหลาย ย่อมหมายใจจะขยี้ภูเขา ให้แหลกด้วยก้านบัวหมายใจจะขุดภูเขาด้วยเล็บ จะกัดกินเหล็กด้วยฟันจะยกภูเขาขึ้นบนศีรษะแล้วทุ่มลงไปให้ถึงบาดาลเจ้าทั้งหลายได้ไปเผชิญพระโคดมเหมือนกับไปโดนตอที่หน้าอกมาแล้ว เจ้าทั้งหลายจงหลีกไป
นี่ก็เป็นคำที่พอรู้ว่าธิดาทำไม่สำเร็จนะฮะพญามารก็เกิดพิโรธมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับท่านพระอรรถกถาจารย์ซึ่งเรียกว่าพระสังคีติกาจารย์เถระเจ้าทั้งหลายเนี่ย ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมเอาไว้ในตอนท้ายเพื่อให้ได้เข้าใจชัดขึ้นมาว่านางตัณหานางราคานางอรดีผู้งดงามอยู่เนี่ย ได้มาถึงสาม ได้มาถึงแล้ว พระองค์พระศาสดาก็ได้กำจัดธิดามารทั้งสามนั้นเสียในที่นั้นเหมือนกับลมพัดปุยนุ่นไปฉะนั้นนะครับก็เหมือนกับว่าพูดแล้ว เข้าใจกันแล้วนะก็ไล่กลับไปด้วยการเป่าปูดเดียวนะเรียกว่าเป่าปูดเดียวธิดามารก็ลอยกลับไปหา บิดากับหาพ่อพญามารก็เรียกว่าโคตรมารได้นะครับ ทีนี้ พระอรรถกถาจารย์ ก็ เพื่อที่จะให้เราได้เข้าใจมากขึ้นท่านก็ยกคำเอามาอธิบายให้ฟังต่อนิดหนึ่งนะครับว่า คำว่าห่วงน้ำทั้งห้านั้นในอรรถกถาเนี่ย ได้อธิบาย เอาไว้ว่านะครับ ห่วงน้ำทั้งห้านะครับ ก็คือ ก็คือกิเลสอันเป็นไปในทวารทั้งห้าก็คือจักขุทวารโสตทวารฆานทวารชิวหาทวารกายทวารนะครับก็คือตาหูจมูกลิ้นกายนั่นเองนะครับส่วนห่วงน้ำที่หกนั้นเนี่ยได้แก่ห่วงน้ำก็คือกิเลส อันเป็นไปในมโนทวารนะครับ อีกอย่างหนึ่งพระอรรถกถาจารย์ท่านก็อธิบายว่า ห่วงน้ำทั้งห้านั้นได้แก่สังโยชน์เบื้องต่ำห้า ห่วงน้ำที่หกนั้นก็ได้แก่สังโยชน์เบื้องบนห้า เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าที่ทรงโต้ตอบกับพวกธิดาพญามาร เรื่องความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นความเศร้าโศกนั้นเกิดขึ้นกับพญามารเพราะว่าไม่สามารถที่จะครอบคลุมครอบงำพระพุทธเจ้าได้อีกต่อไป แถมพระพุทธเจ้ายังจะกลายเป็น มหาศาสดาเอกของโลกในการที่จะนำสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากอำนาจของมาร ของมารอีกเป็นจำนวนมากมาจนถึงปัจจุบัน เอาละครับ เรื่องนี้ธิดามาร ก็พ่ายแพ้ต่อพระพุทธองค์ไปอีกแล้วเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับเราจะได้ไม่ตกอยู่ในห่วงอำนาจของมารอีกต่อไป สวัสดีครับ